แจ่วบักนาว
อืมเจียวนาว
ส้ม
ส้มๆเอ้ย สุดยอดอีหลีเลยครับเด้อ
ร้อนร้อน
อืม เหี่ยใส่เหี่ยใส่เลย อืม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เจอโอ้เมืองดำคือเก่านะครับผมกับเมน้องไอว่าครับผมมื้อนี้ แม่น้องไอว่าเพิ่นจัดเมนูครับผมนี่ครับ
อิหยังเกาะ อะ
กันไก่เอ้ยหนึ่งไก่
บ่แม่น บ่แม่น
อิหยังซั่น
<laughs> ไก่ต้มสมุนไพร
ไก่ต้มสมุนไพรหอมๆกับลวกผักกะหล่ำผักกาดจ้ำแจ่วแซ่บๆกันครับผมมาเด้อครับเด้อ
จ้ำแจ่ว
เอฟ ซี ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีครับผมหนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับผม ว่าผู้สาวทางประเทศลาวมากินข้าวกับโอ่งน้ำแซ่บครับมื้อนี้ เอ้าบ่เว้าหลายแล้วครับผมส้มเขียวแล้วจัดเลยครับผม เอ้า จัดแม่น้อยว่าเฮา
เอาดูลองเบิ่งดู แซ่บบ่
โอ้ย มันก็แซ่บแหล้วฝีมือแม่น้อยว่าเนาะ
จ้ำแจ่ว
คำข้าวจ้ำแจ่วต้องครับ
แจ่วบักนาว
อืมเจียวนาวส้มๆเอ้ย
ส้มส้ม
อืม
เอาเลยนะ
นี่กลางเหรอ มื้อนี้ครับผม
โอ้ ย ร้อนร้อนเลย
นอนครับผม ไก่สมุนไพรครับ อืม สุดยอดอีหลีเลยครับเด้อ
ร้อนร้อน
อืม เหี่ยใส่เหี่ยใส่เลย
อืม อืม
สุดยอดครับ
อืม
จ้ำแจ่วพร้อม อืม
ลวกผัก อืม
อืม
หอมมากเลยเนาะ
สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย
ส่วน
อืม แซ่บครับ
อืม อืม เปื่อยๆเลย
สุดยอดเลย
เปื่อยอยู่บ่
เปื่อยครับเปื่อย จับน้ำมึงนะ
อืม
อืมไก่สมุนไพรป่ะ
ไก่ต้มสมุนไพร
ไก่ต้มสมุนไพร มีใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ หอมครับหอมใบมะกรูดหอมตะไคร้ครับกระเทียม
กระเทียม
สุดยอดดีครับ ผู้ได้เห็นโอมมันกินข้าวแล้วเป็นตาแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยผมครับผมหาแนวกินมากินกันเนาะครับ เปิดมันเรียกคำเขาจำเบเบเขาไว้ในคำใหญ่
อืม
สุดยอดเลยครับ
มะนาว มะนาว สดๆ อืม
อืม สุดยอดแล้วครับผมคนละหน่องเลย อืม คำเขาแต่คำบริว่าแล้วผมแท้ยังคืนครับคำเขาผม อืม อู้ยมันเนี่ย โอ้ย จิ้มน้ำซ้ำครับ อืม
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 คักเนาะ
สุดยอดครับ อร่อยดีครับ คำขอน้ำดิ
อืมเปื่อยๆ นะ
อืม
อืม
กินคำใดก็แซ่บคือเก่าครับ อืมคำเก่าตำพริกอินเดียนครึ่งครับผม อืมแบบนั้น
บ่ได้ อืม
อืม หัวแซ่บอยู่คู่ปากว่าบอกเลยเถอะ
เอาแซ่บเนาะ
อืม บู๊มันเลยอ่ะ อืม ไก่สมุนไพรครับสุดยอดเลย อืมเอา เอา เอาเป็นยังไง เนื้อแซ่บหลาย <laughs> <laughs> กินน้ำกินน้ำ โอ้อยากได้ทำกินก่อนเนาะ โอ้แซ่บหลายพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้สุดยอดเลย อ่ะคำนี้ครับผมจะทำกันก่อนจะพิบ เฮ้ย คำใหญ่เด็ดอีกแดงยิ่งขึ้นครับ เฮ้ยโถ อืม ใช่ครับ อืม สุดยอดครับ ผมบอกเลยว่า เมนูนี่ นึ่งไก่สมุนไพร หาใช้บ่ได้เลยครับ อืม แซ่บหลายครับมือ โอ้ย เอาโอเคครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เขามาเบิงมาให้กำลังใจ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าหาอะไรกินแซ่บผมสู่กินเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมมาแค่นี้ก่อนครับผมมาเจอกันใหม่ครับ